ไอ้มะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ เราจะเอามาทำน้ำนะครับ อันนี้ก็ล้างสะอาดเสร็จแล้วนะครับ อันดับต่อไปเราก็ เอานี่ครับ มา ทุบทุบให้ละเอียดครับ เราจะ บีบเอาน้ำมันนะครับ อันนี้ก็เราก็ตำละเอียดแล้วนะครับตำประมาณนี้นะครับ น้ำเปล่า หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ จากนั้นก็ใช้มือขยำนะครับ จากนั้นเราก็นำมากรองนะครับ นี่นะครับเราก็จะได้น้ำ มะม่วงหาวมะนาวโห่ของเราประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำไปต้มกันนะครับ เราก็จะมาต้มนะครับ ใช้ไฟกลางนะครับ จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลทรายนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบกรัม เกลือหนึ่งช้อนชานะครับ จากนั้นก็จะต้มให้น้ำตาลละลายเลยนะครับ แล้วก็จะใส่น้ำผึ้งนะครับห้าช้อนโต๊ะ น้ำผึ้งแท้นะครับ เพิ่มความหอมความหวาน แล้วก็จะใส่น้ำผึ้งนะครับห้าช้อนโต๊ะ น้ำผึ้งแท้นะครับ เพิ่มความหอมความหวาน นี่ก็ร้อนแล้วนะครับ เราก็จะปิดไฟพักให้เย็นนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ของเรา สีสันก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นสูตรเข้มข้นนะครับ